มา วันหยุดกับผู้จะกินอย่างเนาะนั่งอยู่ก็คิดสปะสเปด <laughs> โบราณเนาะสมศรีสปะสเปด <laughs> เอ้ยคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มากิน มาทำตำแตง สมศรีใส่พริกแห้งเนาะสูตรไทยสูตรมันบางครั้งก็ใส่พริกแห้งบางครั้งก็ใส่พริกสด พริกแห้งมีก็ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล สมศรีก็จะเอาสูตรง่ายๆปลาร้านะคะปลาร้า ใส่มะนาว ง่ายๆสไตล์สมศรีนี่แหละเจ้าน้ำปลานิดนึง ฉวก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  ชิมโอเคละใส่ลงไปเลย แตงกวากับมะเขือเทศ ขอล้างสากโคกเก็บก่อน <laughs> มันติดนิสัยเนาะ เสร็จเรียบร้อยง่ายๆสไตล์สมศรีนี่แหละเจ้าไปกินกันเลย ตำแตงค่ะตำแตง กินตำแตงด้วยกันเจ้า โอ้ ตำแตงขนมเส้น ขนมจีนนะคะขนมจีน ต้มขนมเส้นไว้แล้วก็ไปตัดขนให้ อีสองตัวเนี่ย จอนนี่มันถนัด <laughs> จอนอันนี้ ขนมมีกี่อัน ไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ขนมเส้นต้มไว้เมินต้มไว้แล้ว นี่ ขนมเส้นจะอีมันลำนี่น่ะเนาะ สมศรีว่า มือเร็วนะคะมือ ต้องมือนี่แหละมันถึงจะลำ ปักวัด วะ ไข่ยางมะตูม อือหือ ตำใส่พริกแห้งมันลำด้วยนะตำแตงอะ ตำแตงต้องตำใส่พริกแห้งนะคะมันถึงจะอร่อย ชอบใครชอบมันเนาะ มาม่าหมู <coughs> แล้วก็หมู ไม่แม่เอาข้าวให้กิน เหมาะเผ็ดเผ็ดส้มส้ม พริก มากินได้หรือมันเผ็ด เดี๋ยวก่อน ได้ไหมเอาให้กินโอเค มา โอ้ไข่ยำตุ่มเนาะ ใส่พริกลงไป